นะครับระบบบันทึกการส่งงานนะครับ ผมให้ Canva AI สร้างโค้ดให้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แค่เวอร์ชั่นเดียวครับ ผมสั่งทำเวอร์ชั่นเดียว แต่ก็ให้โค้ด GS มายาวพอสมควรนะครับ เรามาลองเล่นดูนะครับ อันนี้บันทึกข้อมูลแล้วก็อ่านข้อมูลมาจากชีตนะครับ นี่ ชีต มีทั้งหมด 4 ชีตนะครับ ก็มีชีตนักเรียนก็เป็นข้อมูลนักเรียน ชีต ส่งงานก็จะบันทึกการส่งงานนะครับ แล้วก็งานอันนี้เรามอบหมายงานนะครับว่ามีกี่งาน แล้วก็ผู้ใช้หน้าหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าระบบก็จะเห็นว่ามีงานอะไรบ้าง แล้วก็ใครที่ยังค้างอยู่นะครับ มีงานอะไรบ้างแล้วก็ใครที่ยังค้างอยู่สำหรับใครที่ส่งแล้วที่ครูเข้าไปติ๊กว่าส่งแล้วก็จะไม่แสดงตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถกรองได้ว่าจะดูเฉพาะเป็นงานไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูทุกงานก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เข้ามาที่รายงานนักเรียนครับ ก็สามารถเลือกเป็นรายคนนะครับ คนที่1มีงานทั้งหมด 2 งานนะครับ แล้วก็ส่งแล้ว 1 แล้วก็ยังไม่ส่ง 1 อันไหนที่ส่งแล้วก็จะมีผลอยู่ด้านหลังครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่งเมื่อวันไหนก็จะระบุเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้ายังไม่ส่งก็จะระบุแบบนี้นะครับ ตามที่หมายเหตุที่เราใส่นะครับ ถ้าใครที่ส่งแล้วทั้ง2นะครับ เดี๋ยวอันนี้ ส่งแล้วทั้ง2ก็จะแสดงแบบนี้ทั้ง2นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าครูได้ระบุ ได้ให้ระดับคะแนนเท่าไหร่นะครับ คนนี้ยังไม่ส่งเลยนะครับ คนที่ 7 นี่ก็ได้ดีอันหนึ่งดีมากอันหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองเข้าระบบดูนะครับ ก็ลอง ผมใส่เป็น user 1 ถึง user 5 ครับ ผมลอง user 5 ละกันนะครับ แล้วก็ เข้าสู่ระบบ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบจะโหลดข้อมูล จากนั้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเข้าระบบก็จะเพิ่มอีก 2 รายการตรงนี้นะครับ เมนูก็จะเพิ่มการ จัดการงาน เราสามารถเพิ่มงานใหม่ แล้วก็เราแก้ไขลบงานของเราก็ได้นะครับ แล้วก็จะสรุปตรงนี้ด้วยนะครับว่าส่งแล้ว 6 ยังไม่ส่ง 4 อะไรประมาณนี้ครับ ส่ง 5 ยังไม่ส่ง 5 ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถแก้ไขด้วยนะครับ สามารถแก้ไขได้ด้วยว่างานนี้ งานอะไรนะครับ แล้วก็ บันทึกนะครับ ก็สามารถบันทึกตรงนี้ หรือว่าครูก็สามารถติ๊กจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ย บันทึก2งาน สมมติว่าเข้ามาแล้วนะครับ งานนี้เนาะ แล้วก็ เลขที่ 6 ส่งครูก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะเลือกให้นะครับ แล้วก็เราครูก็เลือกระดับ คะแนนให้นะครับ หรือว่าอันนี้ก็ดีมากนะครับ จะมีหมายเหตุนิดหนึ่งก็ได้ หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ แล้วก็กดบันทึกก็จะหมุนแป๊บหนึ่งนะครับ คนนี้เดี๋ยวก็จะ บันทึกส่งงานนี้นะครับมาแล้วครับ เลขที่ 6 งาน ID จะบันทึกเป็น ID นะครับ ID ของนักเรียนแล้วก็ ID ของงานนะครับ แล้วก็ ครูผู้สอนก็จะมาเป็น ID แล้วก็อันนี้ก็ระดับคะแนน อันนี้ก็หมายเหตุนะครับ วันที่ก็จะระบุตรงนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ก็ คร่าวๆเนาะ และ สามารถดูตรงนี้นะครับว่าใครที่ส่งแล้ว แต่ถ้าออกจากระบบนะครับ ตรงนี้จะไม่มีนะครับ ใช่พอออกระบบปุ๊บจะไม่สามารถกดบันทึกได้เนาะเดี๋ยว อันนี้บันทึกได้ไหมเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ถ้าออกจากระบบเกิดข้อผิดพลาดมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะบันทึกได้ แล้วก็ลองโหลดมาใหม่ก็เหมือนกันนะครับ จะแสดงเฉพาะ นักเรียนที่ยังไม่ส่งงานนะครับนี่นะครับ ถ้า ไม่เข้าระบบก็จะไม่มีปุ่ม แต่ถ้าหลังจากออกระบบก็จะมีปุ่ม แต่ว่า ไม่สามารถที่จะกดส่งงานให้ได้นะครับ ก็ต้องเข้าระบบเท่านั้นที่จะส่งงานได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตเพียงแค่นี้ครับ